โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Codanar นะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง Built-in Data Types นะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการลองเขียน Data Types ของตัวเองนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดู Data Types ที่มีอยู่แล้วใน Prelude นะครับ ซึ่งจะเป็น Data Type ที่เรามักจะใช้บ่อยมากๆนะครับ เวลาเราเขียนภาษา Haskell หรือเราไปอ่านโค้ดของคนอื่นเนี่ย ก็จะเห็น Data Type แบบนี้บ่อยเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสิ่งเรียกว่า tuples นะครับ หรือบางทีเราเรียกกันว่า pairs มันมี syntax หน้าตาแบบนี้นะครับ วงเล็บนะครับ แล้วก็ข้อมูลอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำการคั่นด้วยคอมมาแล้วก็มีข้อมูลอะไรบางอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งชนิดข้อมูลของตัวแรกและตัวที่2นะครับ สามารถเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เช่น ชนิดข้อมูลของฝั่งตัวแรกเนี่ยเป็น boolean ฝั่งตัวที่2เนี่ยเป็น list of ตัวเลขนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจาก list ที่เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ เวลาเราพูดถึง list เนี่ยมันก็คือเป็นกล่องที่เก็บข้อมูลอะไรบางอย่าง ที่มีชนิดข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมครับ เช่น หากเป็น int ก็ต้องเป็น int ทั้งหมดนะครับ หากเป็น character ก็ต้องเป็น character ทั้งหมดนะครับ แต่พอเราอยากจะได้ชนิดข้อมูลที่เรารู้แน่นอนว่าเราต้องการจำนวนข้อมูลของมันเนี่ยแค่ 2 อันนะครับ ฝั่งแรกกับฝั่งที่2นะครับ เราสามารถใช้ tuple ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเรามาลองทำการกด colon i นะครับ แล้วก็ดูนิยามของ tuple นะครับ เราสามารถพิมพ์แบบนี้ได้นะครับ colon i แล้วก็ตัววงเล็บ comma วงเล็บแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราลองมาหาในส่วนของตรงที่มันเขียนคำว่า data ตรงนี้ อันเนี้ยตอนที่แล้วเราเคยลองทำการเขียน data type มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่าคำว่า data เนี่ยครับ มันต้องต่อด้วยสิ่งที่เรียกว่า type constructor ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็คือตัว comma ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย argument a กับ b นะครับ ก็หมายถึงว่าข้อมูลชนิด a ข้อมูลชนิด b นะครับ ซึ่งจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แล้วฝั่งขวาตรงนี้ก็คือ data constructor ใช่ไหมครับ ก็คือเขียนแบบนี้นะครับ ตามด้วยข้อมูล a กับข้อมูล b นะครับ เดี๋ยวมาลองใน GSCI ดูนะครับ เมื่อกี้เรารู้ว่าเราเขียน tuples เนี่ยเราสามารถเขียนแบบนี้ได้เลยนะครับ อะไรบางอย่าง แล้วก็ comma แล้วก็อะไรบางอย่างอยู่ในวงเล็บนะครับ แต่เมื่อกี้พอเราอ่าน definition ของ tuples เนี่ย constructor มันจริงๆแล้วตามแบบนี้ใช่ไหมครับ แปลว่าเราก็เขียนแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ แปลว่าถ้าผมเขียนแบบนี้เนี่ย มันต้องให้เป็นความจริงนะครับ เพราะว่า 2 อย่างเนี้ยเท่ากันทุกประการนะครับ แล้วพอเราพูดถึง tuples นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันในการเรียกดูข้อมูลที่อยู่อันแรกกับข้อมูลที่อยู่อันที่2นะครับ สิ่งนั้นเนี่ยก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า fst นะครับ หรือมาจากคำว่า first ถ้าผมเขียน first ของ 1 และ2อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะให้ตัวแรกมาแล้วครับ ซึ่งคือ 1 นะครับ คราวนี้พอมี first เนี่ยก็พอจะเดาได้ว่าควรจะมี second ใช่ไหมครับ แปลว่าหากผมเขียน snd นะครับ มันคือฟังก์ชันที่อยู่ใน prelude นะครับ ของ tuple ของ 1 และ 2 เนี่ย ก็จะได้เป็น 2 นะครับ คราวนี้เพื่อเป็นการฝึกฝนครับ เรามาลองเขียนฟังก์ชัน first กับ second ด้วยตัวเราเองกันดูนะครับ แต่เนื่องจากตัว first เนี่ยครับ และ second เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันที่มากับ prelude นะครับ หากเราลองกด colon i เนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามัน define in data.tuple นะครับ แล้วถ้าเราไปดูใน hackage เนี่ย data.tuple เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ prelude นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเขียนตัวฟังก์ชัน first ของเราเองเนี่ยนะครับ ชื่อมันก็จะชนกับฟังก์ชันที่มันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องซ่อนสิ่งที่มากับ prelude ก่อนนะครับ ให้เรามาทำการเขียน import นะครับ แล้วก็เขียน import prelude นี่แหละครับ เราก็ทำการเขียนสิ่งที่ว่า hiding นะครับ จากนั้นก็ระบุฟังก์ชันที่เราอยากจะซ่อนมันนะครับ เวลาตัวโมดูล hfp09 เนี่ยถูกโหลดเนี่ยให้ซ่อนอะไรบ้างนะครับใน prelude จะซ่อนฟังก์ชันที่ชื่อว่า fst กับ snd ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนแบบนี้นะครับ แปลว่าตอนนี้หากผมทำการกดโหลดไฟล์โมดูล hfp09 เนี่ย แล้วผมพยายามทำการเรียก fst เนี่ย มันจะไม่เจอนะครับ ทั้ง snd ด้วยนะครับ แต่ถ้าผมทำการลองซ่อนสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ลอง colon r เนี่ย สังเกตว่า fst เนี่ยมันมีแล้วนะครับ แล้วมันก็ error ตรงเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ input ให้มันนะครับ แต่ว่าเรารู้แล้วว่าเราจะซ่อนมัน แล้วเราเขียนมันด้วยตัวเองต้องใช้ hiding แบบนี้นะครับ คราวนี้สมมติถ้าอยากทำการสร้าง fst ของตัวเองเนี่ย เราก็รู้ว่ามันจะทำการรับ tuple ใช่ไหมครับ tuple of อะไร of a and b ใช่ไหมครับ แล้วเราก็รู้ว่าเนื่องจากเป็นฟังก์ชัน first เนี่ย มันต้องออกสิ่งที่อยู่ตัวแรก เพราะฉะนั้นเนี่ย output เนี่ยต้องเป็น a นะครับ แปลว่าผมสามารถเขียนมีได้ fst นะครับ แล้วสิ่งที่เป็น parameter เนี่ยแน่นอนนะครับ จากการ pattern match เนี่ย มันก็คือเขียนเป็นตัววงเล็บ แล้วก็มีอะไรบางอย่างคั่นด้วยอะไรบางอย่างด้วยคอมมาใช่ไหมครับ แล้วสิ่งนี้ก็จับเท่ากับ a เลย เพราะว่าเราไม่แคร์ว่า b คืออะไร เราจะเอาแค่ a นะครับ แปลว่าเราสามารถทำการเขียนเป็น underscore เป็น wildcard ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้หากเรามาทำการ reload นะครับ แล้วลองทำการเรียก fst ของ tuple สักอย่างหนึ่งนะครับ เช่น 4 กับ true ก็ให้เป็น 4 ใช่ไหมครับ แปลว่าตอนนี้หากอยากจะเขียนตัวฟังก์ชัน second เนี่ย ก็เดาได้ไม่ยากใช่ไหมครับ snd นะครับ มี type of tuples ของ a กับ b ก็ต้อง goes to b นะครับ เพราะเราต้องการสิ่งที่เป็น member อันที่ 2 ของ tuple นี้นะครับ แล้วพอใช้ pattern matching เนี่ย ก็สามารถเขียนนี้ได้นะครับ ก็จะได้ฟังก์ชันตัว snd มาแล้วนะครับผม คราวนี้คำถามถัดมาก็คือ แล้วตัว data type tuples เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนะครับ มันก็มีประโยชน์ในกรณีที่สมมติว่าเราอยากทำการโมเดลอะไรบางอย่าง ที่เรารู้ว่ามีจำนวนข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ เช่นสมมติพิกัดนะครับ ถ้าผมเขียน type point เนี่ยเท่ากับ tuples ของ int กับ int นะครับ เป็น type synonym นะครับ แล้วสมมุติว่าผมไปเขียนเกมนะครับ และอยากทำฟังก์ชันในการขยับตำแหน่งของจุดเนี่ยขึ้นหรือลงเนี่ย ผมก็อาจจะสามารถมาเขียนฟังก์ชันอะไรแบบนี้ได้นะครับ เช่น move up นะครับ ที่มี type จาก point to point นะครับ แล้ว move up เนี่ยก็ทำการรับ tuple ของ x และ y นะครับ ซึ่งเป็น int แล้วก็จะทำการเอาแกน y เนี่ยครับมาบวก 1 แล้วก็ให้เป็น output ในฟังก์ชันนี้ครับ หรือมีฟังก์ชัน move right นะครับขยับไปทางขวา เราก็รู้ว่าเป็นการเพิ่มฝั่งแกน x ใช่ไหมครับ ผมก็สามารถสร้างฟังก์ชันอะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือผมสามารถทำการโมเดลข้อมูลของผมเนี่ยด้วย tuple ได้นะครับ เพราะเรารู้ว่ามันมีแค่ x กับ y นี่คือตัวอย่างนะครับ Data type ถัดมาที่เราควรจะรู้ไว้อีกอันนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า maybe นะครับ ก่อนจะพูดถึง maybe เนี่ยครับ ก็ต้องพูดถึงปัญหาก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหากเรามาทำการเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า diff ดูนะครับ เราจำได้ไหมครับว่า diff เนี่ยเป็นฟังก์ชันการหารที่ทำกับสิ่งที่เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ แล้วมันก็มี type signature a to a to a นะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเอาตัวเลขหารกันเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ มันแค่เป็นฟังก์ชันที่หารแล้วไม่มีทศนิยมแค่นั้นเองนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาอะไรบางอย่างมาหารศูนย์เนี่ยครับปัญหาก็จะเกิดนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่า exception exception ก็หมายถึงว่าเกิด error ขึ้นขณะที่โปรแกรมกำลัง run อยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันบอกว่า divide by zero นะครับ แล้วตัวโปรแกรมเราเนี่ยก็จะเกิด error ขึ้น หรืออาจจะทำให้เกิดการเด้งออก ถ้าเราไม่ได้ทำการ handle error ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึง maybe เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ handle error พวกนี้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจาก error ที่เกิดจากการหารด้วยศูนย์นะครับ แล้วก็มี error อื่นๆครับ เช่นสมมติแต่ก่อนเราเคยเรียนเรื่องฟังก์ชัน head มาใช่ไหมครับ ที่เวลาเราทำการป้อน list เข้าไปเนี่ย มันจะเอาตัวแรกสุดเนี่ยออกมาให้นะครับ แต่หากเราทำการเรียก head กับ list ที่มันเป็น list ที่ว่างเปล่าเนี่ย มันก็เกิด exception ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น empty list เวลามันพยายามไปเรียก head เนี่ยมันก็ไม่เจอนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะทำการเขียนฟังก์ชัน diff หรือ head เนี่ยให้มันปลอดภัยขึ้นนะครับ ให้มัน handle exception หรือ handle error เนี่ยมันทำได้ยังไงนะครับ เรามาลองดูโค้ดกัน อย่างแรกเลยผมจะทำการสร้างฟังก์ชันตัวใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า safediff นะครับก็คือเป็นการหารที่ปลอดภัยกว่านะครับ แล้วผมจะลองทำกับ int เท่านั้นนะครับ ก็จะรับ int 2 ตัวนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะทำการออก output เป็นชนิดข้อมูลที่เรียกว่า maybe int นะครับ แปลเป็นไทยนี่ก็คืออาจจะเป็น int ใช่ไหมครับคำว่าอาจจะเนี่ยมันมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ หากเรามาทำการกด colon i ของ maybe type เนี่ยแล้วก็มาลองดูในส่วนของ definition เนี่ยจะเห็นว่ามันง่ายนิดเดียวนะครับ มันคือ data maybe of a นะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่เรียกว่า type constructor ที่มี argument 1 ตัวใช่ไหมครับ อย่างเช่น maybe int ตรงเนี้ย a ก็คือ int ในกรณีนี้นะครับ แล้วมันมี data constructor 2 ตัวก็คือ nothing กับ just of a นะครับ nothing เนี่ยก็หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วน just a เนี่ยก็คือมีค่าอะไรบางอย่างนะครับ แล้วมันก็ถูกห่อหุ้มด้วยตัว data constructor ที่เรียกว่า just นะครับ มาลองดูฟังก์ชันกันจะได้เห็นภาพนะครับ เรารู้ว่าหากเราทำการเรียก save diff นะครับ กับเลขอะไรก็ได้เราไม่แคร์นะครับ แต่ว่าถ้าตัวหลังเป็นศูนย์เนี่ยตามหลักแล้วมันจะเกิดปัญหาใช่ไหมครับ เพราะเนี่ยพอมันเกิดปัญหาเนี่ยเราก็เลยอยากจะ return สิ่งที่เรียกว่า nothing นะครับเป็น output ของเรา เพราะ nothing เนี่ยมันเป็น data constructor นะครับที่มี type เป็น maybe of a นะครับแปลว่าตรงนี้ก็สามารถเขียนได้ และแน่นอนนะครับ หากมันไม่ใช่ศูนย์นะครับ ก็คืออย่างอื่นเนี่ย x กับ y เนี่ยด้วย pattern match นะครับ ผมก็จะทำการ return ออกมาเป็น just ของอะไรครับ just ของ diff ของ x และ y ใช่ไหมครับ ก็หมายถึงว่าถ้า y ไม่ใช่0เนี่ยแน่นอนว่า diff เนี่ยมันทำงานต่อไปได้นะครับ แล้วเราก็จะทำการเอาตัว data constructor ตรงนี้มาครอบด้วยค่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ในนี้นะครับ จะเห็นว่าพอเราเขียนแบบนี้ก็จะได้ฟังก์ชันการหารที่ปลอดภัยขึ้นนะครับ แต่จะอยู่ในสิ่งเรียกว่า maybe context นะครับ มาลองใช้งานดูกันนะครับ ผมทำการกด colon r เพื่อ reload นะครับ แล้วลองทำการกด save diff ของตัวเลขปกติก่อนครับ เช่น 4 กับ 2 ตรงเนี้ยก็ได้เป็น 2 ใช่ไหมครับ ที่อยู่ใน just นะครับ ถ้าเราทำการ save diff 4 กับ 0 นะครับ ก็ได้ nothing นะครับ แต่สังเกตว่า nothing เนี่ยมันไม่ใช่ exception นะครับ เพราะเราได้ทำการ handle error ตรงนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้ maybe data type นะครับ ถัดมานะครับ มาลองเขียน save head กันดูนะครับจำได้ไหมครับ ตัวเรียก element แรกสุดนะครับของ list แปลว่าตัว save head เนี่ยจะมี data type เป็น list of a to maybe a ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการจะ handle error นะครับ แล้ว save head เนี่ยเราก็รู้ว่าถ้ามันว่างเปล่าเนี่ยก็ควรจะให้ค่ามาเป็น nothing ใช่ไหมครับ เพราะสิ่งเนี้ยคือมันไม่มีนะครับ เราเลยออกเป็น nothing แต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับ เป็น list อะไรบางอย่างเนี่ย ก็จะทำการเรียก just ของ head ของตัว list ที่ให้มานะครับ อันนี้สังเกตว่าเราได้ใช้คอนเซปต์ของ pattern matching ด้วยใช่ไหมครับ ว่าตัวบนเนี่ยสำคัญสุดนะครับ แล้วตัวที่เป็นกรณีที่จะเกิดปัญหาเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ คราวนี้พอเรามาดูใน GHCI นะครับ ลองเรียก save head ของ list ธรรมดานะครับเช่น1ถึง10 อย่างเงี้ยครับ ก็ได้เป็น just one นะครับ แต่ถ้าเป็น save head ของ list เปล่าเนี่ย ก็ออกเป็น nothing นะครับ แต่ว่าไม่เกิด exception นี่ครับคือหน้าที่ของ maybe นะครับ แล้วเดี๋ยวในบทหน้าๆเนี่ยเราค่อยมาพูดกันว่าพอมันมีค่าที่มันถูกห่อหุ้มด้วย just อย่างเงี้ยนะครับ มันเอามาใช้งานต่อยังไง อันเนี้ยเดี๋ยวจะมาพูดในวิดีโอในเรื่อง functor applicative แล้วก็ monad นะครับ ตอนนี้ให้เข้าใจไปก่อนนะครับว่า maybe เนี่ยมีหน้าที่ทำการ handle error แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ แล้วก็ตัว data type ตัวสุดท้ายที่จะพูดกันในวันนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า either นะครับ either เนี่ยจะคล้ายๆกับ maybe นะครับ ตรงที่ either เนี่ยก็เอามาทำการ handle error เหมือนกันนะครับ แต่ handle error แล้วทำการบอกผู้ใช้งานว่า error เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรตรงไหนหรือเพราะอะไรนะครับเราลองมาดูใน GHCI เนี่ย เราลองกด colon i ของ either ดูนะครับ แล้วเราก็ลองหาในส่วนของบรรทัดที่เขียนว่า data นะครับ จะเห็นว่า data definition เนี่ยมันมีหน้าตาแบบนี้นะครับ data either ของ ab นะครับ เท่ากับ left a หรือ right b นะครับ อันเนี้ยสังเกตไหมครับว่ามันไม่เหมือนกับ maybe ตรงที่ maybe เนี่ยมันมีแค่ 1 argument ในส่วนของทางซ้ายใช่ไหมครับ แต่ตัว either เนี่ยมันมี 2 ตัวนะครับ แล้วตัว data constructor มันเนี่ยก็ทำการแยกออกไป 2 ฝั่งนะครับ หากเป็น A เนี่ยก็คือ left หากเป็น B เนี่ยก็คือ right นะครับ ใช้งานยังไงเดี๋ยวมาลองดูของจริงนะครับ เหมือนกันเลยครับ สมมุติอยากจะเขียน safe diff นะครับ แต่เป็น safe diff ที่ใช้ either แทน maybe เนี่ย เรามาลองทำงานเขียนดูนะครับ เช่น safe diff either แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับ รับ input int และ int นะครับ แล้วก็จะออกเป็น either ใช่ไหมครับ แล้วเราก็รู้ว่า either เนี่ยมันเป็น type constructor ที่รับ argument 2 ตัว a และ b นะครับ โดย convention เนี่ยตัว error เนี่ยเขาจะให้มันเป็น string นะครับ แล้วก็อยู่ทางซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเขียน string ก่อน แล้วทางขวาเนี่ยคือค่าที่หากไม่เกิดปัญหาเนี่ยคืออะไรนะครับ ซึ่งก็คือ int นะครับ จากนั้นในตัว safe diff either นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หากเป็นการหารด้วย0นะครับ เราก็ทำการใช้ data constructor ในฝั่งที่เป็น left นะครับ ก็เรียก left เลย แล้วก็ทำการใส่ string เข้าไป เช่นสมมติอันนี้เนี่ยก็คือ cannot divide by zero นะครับ แล้วหากไม่ใช่เป็นการหารด้วย0เนี่ย ก็จะทำการครอบมันด้วย right นะครับ แล้วก็เรียก diff x y สังเกตว่าโค้ดในส่วนของ safe diff either นะครับ จะคล้ายๆกับที่เป็น maybe ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ว่าปัญหานี่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ แปลว่าหากเราทำการ error handling นะครับ การใช้ either เนี่ยก็จะละเอียดมากกว่านะครับ แต่ก็มีความซับซ้อนมากขึ้นนิดนึงนะครับ แปลว่าเรารู้แล้วว่าหากเป็น safe head either เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ list of a to either string หรือ a นะครับ แล้ว safe head either เนี่ยหากเป็น list เปล่าเนี่ยก็จะใช้เป็น left นะครับ เช่น cannot use empty list ใช่ไหมครับ ส่วนหากเป็นตัว list ปกตินะครับ ก็จะทำการเรียก right นะครับของ head ของ list ที่ว่านี้นะครับ มาลองใช้งานจริงกันดูนะครับทำการกด colon r นะครับ สมมุติเราลองทำการ save diff either นะครับ ของตัวปกติก่อน เช่น 4 กับ 2 เนี่ยได้เป็น right 2 ใช่ไหมครับ หากเราทำกับ 4 กับ 0 นะครับ ก็จะให้เป็น left cannot divide by 0 ที่เรานิยามไว้ตรงนี้นะครับ save head นะครับ ของ either เนี่ยหากเป็น list ธรรมดานะครับ ก็จะให้เป็น right ของ head นะครับ ซึ่งก็คือ 1 หากเป็น list เปล่านะครับ ก็จะได้ left cannot use empty list นะครับ อันนี้เนี่ยก็ให้รับทราบไว้นะครับว่า data type ที่เราทำการเรียนรู้กันวันนี้เนี่ย tuples แล้วก็ตัว maybe แล้วก็ตัว either เนี่ยใช้งานยังไงนะครับผม